คิดถึงแล้วเนี่ยคืนนี้ต้องเหงาแน่ๆเลยคิดถึงเหมือนกันฮะถึงลอนดอนแล้วพิมพ์มาบอกด้วยนะได้ฮะแผนอย่าพูดหาพ่าเพื่อได้ไหมดีต่อใจอะ่ะเอืมมันดีต่อใจนะคะ แรดจริงๆนะคะอีเก้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็มาทันเห็นตอนมึงแรดอะฮะโอ้ยกูอะแรดท้าส่วนมึงอะวายฮะแหมใครจะเเหมือนมึงล่ะคะปากเข่งซะขนาดนี้ไปเออพรุ่งนี้กูมีไปโรงงานแต่เช้ากับพีมนะ มึงอยู่ได้ใช่ปะพรุ่งนี้กูก็มีไปกองเหมือนกันกูอยู่ได้ต้องระวงังแน่นะกูมาเองได้กูก็กลับเองได้ค่ะอือกูอะห่วงแต่มึงว่ามึงกับพีมเนี่ยยังไม่ถึงไหนต่อไหนกันเลยสงสัยกูเนี่ยต้องหาวิธีรวบและตัดความให้มึงซะแล้วยังไงวะเอาเป็นว่า มึงรอดูคืนนี้นะคะ